ยำรวมสอง
ยำรวมนะคะ
ยำรวม สองถุง อะไร ต่อไปแม่จะเตอะนะ
บ่เตอะดอก
แม่บอกว่าเป็นการย่อง
ยอก ยอก ยอก
ยอก
ถ้าบ่ยอกมัน นั่นนี่ มันไม่ได้เตอะนะ มันยอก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 
เออ อันนี้คือยอก
เขาเอิ้นว่า เอาข้างล่างให้มันขึ้นข้างบน เอาข้างบนให้มันลงข้างล่างนะเก่ง มันจะได้สุก
ก็เขย่าไง
เออ เขย่านั่นแหละ นั่นไง มันก็เสร็จแล้ว
เออ
เสร็จสิ้นตระกูลไทยแล้วไง
อันนี้คือลวกแล้วนะฮะ
ใส่วุ้นเส้นสักหน่อยมันจะสวย
เออ
เอาไปเลยตอนนี้ห้ามัน
โอ้ย ของแคล้ว นี่ นี่
ยำแล้วอะไรอีกอะ
ยำแล้วก็ตำระเบิด ไม่เผ็ด
ตำระเบิดนะคะ มาอีกแล้วไหม มาอีกแล้วจ้า ถูก แน่นอนค่ะ
แม่กำลังยำ เออ
น้ำกระเทียมดองอยู่ในเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนะคะ เชิญนะคะ บ่รู้ <laughs> จวดอันนั้นยังบ่ยังเนี่ยอยู่หั่น จ้า แม่นจ้า กระเทียมดองไม่หมดยังเนี่ย
หาอะไรคะ
หากระเทียมดอง
กระเทียมดอง
นั่งก่อนได้อค่ะเด้อ เดี๋ยวใกล้แล้วล่ะของเรา กระเทียมดองข่อยไปใส่ไม่นา กระเทียมดองข่อยเบิดแต่ตีเนี่ย
ยำกระเทียมดอง
เทียมดองกับเบิดแล้วปะ
ได้ไหม
ใส่พอไปซื้อน้ำเทียมดองก่อน
เออแล้วก็ตำก่อนก็ได้
เออ
ให้พ่อไปซื้อก่อน
บ่มีอีหลีอ่ะ
จะให้พ่อซื้อให้ละ
เท่าอุ้ยเท่า ซื้อกระเทียมดองขวดเห็นใจสีเห็นนี่เอาอุ้ย
ความคุณแม่
คนอ่างลายกระเทียมดองข่อยเบิดเอาขวดนึงจนเท่าใดบ่ฮู้เดี๋ยวนะคะทุกคนเดี๋ยวนะคะ ฮอดใส่ระบุนี่ งงอ่ะ โอ้ยควันไฟเฮาติหู
อืม
มันทำไมควันน่ะวันเนี้ย เดี๋ยวเบิ่งไฟก่อน
เออ
เสียงยังจ้าเสียงยัง ติ
เสร็จถึงกลับบ้านนะคะ
จ้านั่งรอนะคะ นั่งรอก่อนนะคะ เก่งอันนี้ไม่หอดใส่แล้วนี่ ปึ๊บปึ๊บเหลือกระเทียมดองนะจ๊ะ
เหลือกระเทียมดองอย่างเดียว
เหลือกระเทียมดองอย่างเดียวนะคะ
กับน้ำปลา
จ้า ไปสุยางจากคุณแม่ ฮะ รอกระเทียมดองนะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวสอง ก๋วยเตี๋ยวสอง60กับ30เป็น90เออความหลังครัว ลูกชิ้นลูกชิ้นก็ขายดีครับอันนี้
รอกระเทียมดองแล้วก็เสร็จนะ
ซื้อกลับมาทุกโต๊ะเลยลูกชิ้นบอสเก่งทำเอง
อุ้ยเสียบเลยจะกิน รอกระเทียมดองก่อน รอนะคะรอนะคะ บรอมาเลยค่ะ รอกระเทียมดองแล้วก็เสร็จนะคะเนี่ย อะไรก็ใส่หมดแล้วนะ เรียบร้อยไม่ได้เหลืออะไรนี่
ครับอยู่ด้านหลังเลยครับ
เหลืออะไรนี่
ตำเบิด